พิธีดับดาวกาลี คือหนึ่งในพิธีโบราณที่สืบทอดกันมานานหลายร้อยปี ตามตำราโหราศาสตร์ไทยเก่าแก่ พิธีกรรมนี้เชื่อกันว่าเป็นการผ่อนเคราะห์หนักให้เบาลง แปลร้ายให้กลายเป็นดี และเปิดเส้นทางชะตาใหม่ให้ชีวิตเดินต่อได้อย่างราบรื่นขึ้น ตามความเชื่อไทยโบราณ ในแต่ละปี ดาวเคราะห์บางดวงจะโคจรมาตกในตำแหน่งที่เรียกว่า กาลี หมายถึง ดาวที่ส่งพลังร้ายทำให้เจ้าชะตาอาจพบอุปสรรค บางคนสะดุดในงาน บางคนมีปัญหาเรื่องเงิน บางคนเจ็บป่วยเรื้อรัง หรือเกิดเรื่องไม่คาดคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งหมดนี้ชาวโบราณเรียกว่า อิทธิพลของดาวกาลี พิธีดับดาวกาลีจึงเกิดขึ้นเพื่อขอขมาต่อดาวที่กำลังส่งผลไม่ดี เป็นพิธีที่รวมทั้งศาสตร์แห่งศรัทธา การตั้งจิต และการปรับดวงตามตำราโหราศาสตร์อย่างละเอียด เปรียบเหมือนการทำความสะอาดเส้นทางชีวิตใหม่อีกครั้ง ในพิธีจะใช้เครื่องบูชาตามตำรา เช่น ดอกไม้ธูปเทียน ของแก้เคล็ดตามวันเกิด และสำคัญที่สุดคือ การบูชาพระปางรำพึง ซึ่งเป็นพระประจำวันศุกร์ ตามคติไทยที่เชื่อว่า พระประจำวันจะช่วยเปิดพลังดี และคุ้มครองเจ้าชะตาเมื่อมีดาวกาลีเข้ามา เมื่อจุดธูปตั้งจิตด้วยความสงบ ผู้ทำพิธีจะกล่าวบทขอขมา บทถอนโทษ และบทบูชาดาว เพื่อให้ดาวที่มีกำลังรุนแรงได้คลายโทษลง เชื่อกันว่า เมื่อดาวได้รับการขอขมา ดาวจะเบากำลัง และยอมผ่อนแรงร้ายที่ส่งผลต่อชีวิตลง โดยตำนานเก่าเชื่อว่า เมื่อดาวกาลีดับกำลังลง ชีวิตจะเริ่มคลี่คลาย เรื่องที่เคยติดขัดจะค่อยๆ ดีขึ้น อุปสรรคที่เคยหนักจะเบาลง ใจจะสงบขึ้น สุขภาพดีขึ้น และทางชีวิตจะเปิดกว้างกว่าเดิม ในบางสำนักโหราศาสตร์ยังสอนว่า พิธีดับดาวไม่เพียงแก้ดวง แต่ยังแก้ที่ใจ ทำให้ผู้ประกอบพิธีวางความกังวลลง และเริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังที่มั่นคงกว่าเดิม จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมพิธีนี้ยังคงถูกรักษาไว้จนถึงทุกวันนี้ เพราะไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่เป็นการตั้งต้นใหม่ ปล่อยร้ายเก่า เปิดรับสิริมงคล และจุดประกายความหวังในหัวใจของผู้ศรัทธาอีกครั้ง พิธีดับดาวกาลี พิธีแห่งการปลดภาระ พิธีแห่งการเริ่มต้นใหม่ และพิธีที่ถูกเชื่อว่าทำให้โชคชะตากลับมาสว่างไสวอีกครั้ง สาธุ สาธุ สาธุ